ต้อนรับคณะนักกอล์ฟสมัครเล่น วันนี้เรา จัดการแข่งขัน กอล์ฟการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างอาคาร ห้องสมุดโรงเรียนมหาวิทยาลัยสำนักงานการประถมศึกษา ยโสธรเขตหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ได้เสียสละและร่วม กิจกรรมในวันนี้ขอบคุณครับ
โอ้ พัดลง
ไปลงมาสันมาแล้วบ่
สุดยอด
โอ้ยคนยืนเล่นกับสามีดิ เดี๋ยวฟังกันดิ โอ้ยบอกผิดเลยเนี่ยบอกบอก
ไปอีกลูกนึง
โอ้ย ตายเต็มหัวหน่อยเนาะ ไปไว้ไว้เขาเดิมพันวัดขามหรือว่าขามนี่ โอแอนเฮ็ดอะไรเนี่ย โอ้แม่มึงบ่บาดดิ
แม่มึง
นี่เด้อพวกอยู่ในน้ำมัน
ที่น้ำห้อยเก่าดิ มาตีกรอบในน้ำบ่ดิ
เอาหอมมาได้
เฮ้ยจังกี้
เออนี่
ป้ากระโดดไม่เสร็จในแม่มันยังไง อ่า ทวนเสียงน้ำน่า
จะเชียร์กันแม่เว้ย
เอา ไป
เอาสองลูกนะ
นี่
แม่มึง
ว่าบ่ขามฮะนี่
แม่มึงว่า
ตายตายตายคือขามสวยแต่บัดนี้
ขนาดยังไม่ได้เติมเลยนี่กูมากับเมียได้นี่กูมากับเมียได้
อย่าขายหนาเมียเด้อมื้อนี้
เออ
เก่ง
ไก่ไหม
นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ว่าแต่เราบ่ออกรอบหลายนี่แน่โอเคกูหันอยู่ได้อยู่ดอก
เขากดได้ไหม
ร้อยไปที่เดียว
เดี๋ยวจะคน
เหลือพวกเหลือแต่พวกเรื่องท่านแหละครับมูเฮาไปรถ ผมมีปัญหาดอก
นั่นก็
เอ้ยไม่ข้ามจริงเลย
มาจะได้ลูกเอาจนไม่ ไม่มาได้เนี่ยแข่งขันกันได้
คนแปลกหน้าเลย
หากแข่งขันเท่ากับ
นี่ ทำท่าไหลเว้ย
โอ้ยตายเอาลูกไม่ก็เสีย
ทำท่าไหลทำท่า
โอ้ย
มาไหมมาไหมมาไหม
จะดีบ่ต้องเบิ่งก็ได้ป่ะนะ
โอ้ตายตายตาย ไม่ได้หรอล่ะ
โอ้ยของเก่าอีกล่ะ
เดียวซ้ำนี่บ่นี่ดีมันไกลปากแค่นี้ก็
รถกระทนนั่นเหรอไม่ได้ไปตีไปไกลๆมันก็ต่ำพวกง่างคนตัว เคยตีอยู่
เฮ้ย ขาไปเนี่ย เยี่ยม
น้องน้องที่คนจะไปลง
ปุ๊บ
โอ้ยตรง
ในน้ำพอดีเขาเอาไหม
ถ้าบ่ได้มุมก็ไม่ได้ครับ
คือดังมันแต่ว่า
ไป
ผ่านแล้ว
หาชันไข่มดแดงรถ
โอ้ยมันสิลูกแตกแล้ว ภาษาทำไม
ฮะ โอ้ยเราตีลูกเดียว
อันนี้ก็สิตีลูกเดียวบ่ตีลูกเดียว
เอาไปก่อนครับ
บ่บ่บ่ มันต้องบอกว่าเดี๋ยวดอกเด้
ไม่ก็ไปหาพ่อสเก็ตบัน
เอาปุ๊บ
ว้ายมันไปบังก็ย่างเลยพ่อ
โอ้ยไกลอยู่ไกล
คนละปอง
โอ้ย ก็แน่เด้อล่ะ
ผมเลยคิดว่าสิอยู่ สิอยู่ในห้อง
สีเพื่อขวมน้ำเนี่ยนะ
นี่นี่ต้องเปลี่ยนแค่
โอ้ย
หนาไว้เอานี่ลูกนี่
เออบ่โอ้พอดีพอดีจ้ะ
ถ้าพ่อบ่ขึ้นของแถวแม่ก็เป็นวันพักได้แต่พ่อขึ้นเลยแม่แม่ห้องเนี่ยห้องที่สองเนี่ยห้องห้องแถวน้ำ
เล่นอยู่น้ำหอมนี่ล่ะจ้ะจ้ะ
ได้กินน้ำกระชิ้นอยู่ในข่ายแล้วแม่
เออ
มาอยู่แต่ในข่ายจนไง
เออ โอ้ยมันหลบเป็นตะยาน
มันก็เป็นได้อยู่
ทอดกันก็ยิ่งปืน
โอ้ไปไปว่างหื้อสิ
บ่ไปทั่วได้ป่าอยู่ยโสได้
โอ้
พัดโอกิบ
หกว่า
ป้าลงผู้ชาย มีกระโดดข้าอยู่หรอ
โอ้ย คือบ่ถึงวะ บ่ถึง
วันมันละวะก่อน
ลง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 ไปเลย สวยสวยเห็นบอกแค่กีบ
เป็นวี่ที่ดีตัวตัวนี้อย่างนี้ก็ได้เออมันเป็นวี่ที่ดีตัวตัว
พี่ยับมาพี่ ยับมา
สร้างห้องสมุดให้กับโรงเรียนมหาชนะชัย ซึ่ง พี่สาวผมเป็นรองผอ.อยู่นะครับท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการ ดื่มการกินแล้วก็การร้องเพลงนะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับขอบคุณมากครับ
กลุ่มกอล์ฟนะครับคง ใช้คำว่าคลับมันเป็นชมรมของเราไม่ถึงตรงนั้นตั้งชื่อเป็นคลับนี่เพื่อให้มีความฮึกเหิม มีความ ต้องการที่อยากจะได้สมาชิกมาเพิ่ม นะครับจริงๆแล้ว กอล์ฟบ้านนอกเรามีอยู่แค่ห้าคนหากการดำเนินการ ผิดพลาดไม่ถูกต้อง นะครับก็ก็ถือว่า กอล์ฟบ้านนอกทำก็แล้วกัน นะครับแม้แต่การคิดคะแนนอะไรต่างๆผมประยุกต์เอาสามสิบหก system ประยุกต์เอา แฮนดิแคปอะไรต่างๆมาจับมาประยุกต์นะครับไม่มีในกฎเกณฑ์นะไม่มีในตำรานะที่ผมผมทำวันนี้ วันนี้ขอให้ทุกท่านได้รับประทานอาหารดื่มด่ำกับ บรรยากาศแห้งๆของแม่น้ำชี ในวันนี้นะครับอีกสักวันข้างหน้าท่านจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศที่ สดชื่นรื่นรมน้ำเจิ่งนองมากมายกว่านี้นะครับ ที่ที่ได้มาในวันนี้ขอขอบคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรท่านพงศิริเหมือนชาติที่ให้ความเอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณท่านนายก
เพื่ออะไรครับ ไม่ได้มุ่งประเด็นตรงที่ว่าเราจะได้รายได้ไปทำห้องสมุดให้โรงเรียน อยากให้กิจการกอล์ฟมัน มัน เริ่มต้นที่เลขหนึ่ง ปีหน้าขอเลขสี่สิบสองนะครับประธาน ปีหน้าขอเลขสี่สิบสอง นะครับ กีฬากอล์ฟนะครับบังเอิญว่าผมก็อยู่ในวงการ วันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> ตีไม่ได้เลยบอกตรง <laughs> ตีไม่ได้ไม่เคยตีสนามที่มีแต่ดิน <laughs> ตีไม่ได้จริง ยอมรับสภาพ อย่างที่น้องเขาบอกว่า ไปดูแล สนามกอล์ฟหลายที่ก็เป็นเรื่องจริง คือเป็นผู้ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติผู้
ทุกฝ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางสถานที่นะครับ ท่านรอง ครับมาวันนี้ท่าน อุดมสมบูรณ์มากนะ
ปวดล้วน
เจอที่อื่น
ต้องเล่นกอล์ฟนะเนี่ย
เจอที่เจอที่อื่นเนี่ยผมทักผิดนะเนี่ย
ถ้าไม่เล่นกอล์ฟจะ
ทำไมไปข้อวางแล้วก็ไป เล่นไปกินอยู่ด้วยกันนะครับ คุณมา
ซึ่งรุ่นผมจบรุ่นศูนย์เจ็ดที่ร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ ก็เขาจัดเป็นประจำทุกปี ก็บอกเขาไปว่าไม่ว่างมากิจกรรมนี้นะ แฟนผมก็ติดภารกิจความจริงก็จะมาด้วยกัน พอดีเขาก็มีการปฏิบัติธรรมที่
เล่นกอล์ฟนะครับ ก็ผมพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ มีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทีมงานของ ทีมนักกอล์ฟ บ้านนอกก็คือก็คือ ทีมกอล์ฟของท่านผมก็เคยร่วมเล่น อยู่เป็นระยะห่างๆอยู่นะครับ
กำลังใจ จากใครน้อง ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ ใจ ลุกโชนความหวัง
แก้วบอกคุณยายแก้วก่อนน้องอยากไปไหน
ไปไหนครับ
น้องจะไปไหน
น้องจะไปไหนขอคุณยาย
จะไปตลาดครับ
ครับ
บอกสิ
ครับเดี๋ยวกลับมานะครับซื้อขนมมาฝากยายด้วยนะ
แปดสิบเก้า แฮนดิแคปสิบเจ็ด net score เจ็ดสิบสอง ได้รองชนะเลิศอันดับสองครับ เดี๋ยวเชิญท่าน อาลีมอบให้ ตัวแทนคุณลุงรักนะครับเจ้านายของคุณลุงรักนะครับท่านรองนายกพงศิริเป็นผู้รับมอบครับ
ขอบคุณจากการประปาส่วน
นักกอล์ฟด้วยนะครับ ครับครับพี่วีเป็นเป็นผู้มอบนะครับ ครับครับ
ผ้าเดียวก็ได้ถ้วย ยิ้มแน่
อารีพลดลครับ จากประปายโสธร
ขอเรียนเชิญท่านนาวากาศโทรวัฒน์ เหมือนชาติผู้รับมอบถ้วยมาเป็นตัวแทนมอบนะครับ
คนเคยขี่จักรยานเป็นนะครับสามเมตรแรก แอวง้ออยู่สามเมตรแรกสี่เมตรห้าเมตรไปแล้วซื้อที่นิ่งคนเคยขี่จักรยานเป็น
โอเคครับ